สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์จากการท่องเที่ยว ในช่วงที่ผมยังขับรถยนต์ท่องเที่ยวได้ แต่พอมาตอนนี้ผมหมดสมรรถผมหมดสภาพที่จะขับรถไปไหนมาไหนได้อีกแล้ว นอกจากจะนั่งจับเจ่าอยู่บนเก้าอี้ที่ในบ้าน หรือบางเวลาก็นอนไปตามเรื่อง เรื่องที่เล่านี้จึงอาจจะเป็นประโยชน์แก่คนรุ่นหลัง โดยผมตั้งชื่อเรื่องแบบรวมๆไว้ว่า ขับรถเที่ยวก่อนเหี่ยวตาย และตอนนี้เป็นตอนที่สิบเจ็ด ผมขอตั้งชื่อตอนว่า คิดผิดที่คบเด็กเป็นเพื่อน ย้อนกลับมาที่บ้านของอาจารย์ประสิทธิ์ศรีอรัญ แต่ไหนแต่ไรมาบ้านของเขาเป็นบ้านตัวอย่างของข้าราชการ ของบุคคลผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ราชการและส่วนตัวมากที่สุด ตำแหน่งสุดท้ายของเขาคือ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพังงา วันนั้นผมอยู่ที่นั่นราวสองชั่วโมง ก็ขับรถออกมาจากบ้านปลายวา มุ่งหน้าสู่ท่าเรือบ้านน้ำเค็ม แต่ เมื่อเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกา ทางเข้าไปจากตะกั่วป่าเลี้ยวขวาเป็นถนนคอนกรีต อยู่เลยตลาดบางม่วงอำเภอตะกั่วป่า ไปทางทิศใต้เล็กน้อย แต่ถ้ามาจากภูเก็ตเลี้ยวซ้ายก่อนถึงตลาดบางม่วง ที่ท่าเรือบ้านน้ำเค็ม แพขนานยนต์วันนั้นมีอยู่สองบริษัท คือเจินเจินรีสอร์ท รีสอร์ทชื่อนี้ตอนหลังเกิดสึนามิ หายไป และเกาะคอเขารีสอร์ท ผมขับรถลงแพของเกาะคอเขารีสอร์ท ซึ่งมีรถบรรทุกหกล้อและรถกระบะ ลงไปอยู่แล้วสองคัน ผมเป็นคันที่สาม เสียเวลาอยู่บนแพยานยนต์ ขอโทษแพขนานยนต์ราวสิบห้านาที ก็ถึงเกาะกวังเกาะคอเขา ค่านำรถข้ามแพไปกลับสามร้อยบาท ถูกกว่าตอนไม่มีรีสอร์ทเมื่อห้าปีที่ผ่านมา และผมไม่ต้องจ่าย เพราะกำนันเจ้าของแพสั่งไว้ว่า รถเก๋งสีน้ำทะเลไม่ต้องไปเก็บค่าข้ามแพ เพราะเป็นแขกของกำนัน วันนี้ผมกลับมาใหญ่อีกครั้ง เมื่อเทียบกับครั้งที่ยังขี่จักรยานและมอเตอร์ไซค์ แล้วชาวบ้านตรงนี้ยกรถใส่เรือข้ามให้ฟรีๆ หลังขึ้นจากแพผมขับรถไปตามถนนอันปูลาดด้วยคอนกรีต และเมื่อขับไปอีกราวห้าร้อยเมตร เป็นถนนใหญ่ลาดยางระดับมาตรฐาน เมื่อขับช้าๆไปอีกราวห้ากิโลเมตร ด้านซ้ายมีป้ายบอก เกาะกอเขารีสอร์ท และมีภาษาอังกฤษกำกับว่าเกาะกอเขารีสอร์ท เป็นทราย ถนนเป็นทรายตัดผ่านป่าหลังจากเลี้ยวซ้าย แล้วขับเลาะรั้วไปเรื่อยๆ ก็มาเจอประตูรั้วเหล็กโปร่ง มียามหรือพนักงานเลื่อนประตูเปิดให้ ซึ่งถ้าไม่ใช่แขกของโรงแรม ผมจะจะไม่มีสิทธิ์ผ่านเข้าไป ผมจอดรถบนลานทรายข้างๆอาคารแผนกต้อนรับวงเล็บเช็คอินของรีสอร์ท ซึ่งสร้างด้วยอิฐปนไม้ ผ่านการออกแบบและตกแต่งโดยสถาปนิกอย่างหรูหรา ทั่วบริเวณร่มรื่นไปด้วยต้นมะพร้าวและพืชพันธุ์ไม้ที่ปลูกประดับ ด้านหน้าเมื่อมองออกไปเห็นทะเลกว้างโล่งลิ่ว และเมื่อดึงสายตากลับมามองกวาดไปรอบๆ ก็เห็นเรือนพักที่ปลูกไว้หลายลักษณะและหลายขนาด ส่วนที่อาคารของแผนกต้อนรับ กำนันสุขหรือกำนันสุดจิตลิ่มพานิช เจ้าของรีสอร์ทรีบลุกยืนทักทายและเชื้อเชิญเราทั้งสามเข้าไปในเรือนต้อนรับ ผมรู้สึกเหมือนกับหลุดเข้ามายังโลกอีกโลก เป็นโลกใบใหม่ที่ซ้อนทับใบเก่า หลับตาเห็นภาพตอนที่ผมนำรถจักรยานถีบ และจักรยานยนต์มาใช้บนเกาะนี้ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ตอนนั้นผมเป็นครูใหญ่เพราะสอนคนเดียว แต่ผมไม่อยากให้ตนเองถูกกักขังอยู่บนเกาะ คือเดือนหนึ่งผมมีสิทธิ์ที่จะขึ้นฝั่งได้เพียงหนึ่งครั้ง เพราะทุกๆวันสิ้นเดือน ครูทุกครูต้องไปประชุมประจำเดือนและรับเงิน รับเงินเดือนที่กิ่งอำเภอคุระบุรี โดยไปกับเรือของกำนันจวนบุญชู วงเล็บกำนันคนเก่าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบ กำนันจวนขับเรือยนต์แล่นผ่านทางด้านหัวเกาะ ที่เป็นกิ่งอำเภอเก่า ไปเข้าคลองตะกั่วป่าในเขตตำบลบางนาสี แล้วมาขึ้นฝั่งที่ตลาดย่านยาว แต่ผมอยากจะขึ้นจากเกาะให้ได้ ในทุกๆวันหยุด เพราะติดผู้หญิง ในตลาดตะกั่วป่า ครั้งแรกสุดผมซื้อจักรยานถีบมือสองคันหนึ่ง ราคาสี่ร้อยบาท นำมาลงมาใช้บนเกาะ วันเวลาใดที่น้ำลงจัดด้านตะวันตกของเกาะหาดจะกลายเป็นดินแข็งผมถีบรถจักรยานไปได้สบาย อาศัยลมทะเลส่งท้ายทำให้จักรยานแล่นฉิว เพื่อมาลงเรือข้ามฟาก ฟากที่มีแพขนานยนต์ในปัจจุบัน วงเล็บในบางครั้ง ที่ไม่มีเรือของกำนันให้ผมอาศัยกลับลงไปสู่เกาะ ระยะทางบนเกาะจากหัวเกาะบ้านนอกนา ถึงท้ายเกาะวงเล็บบ้านปากเกาะ ระยะทางสิบเจ็ดกิโลเมตร แต่เวลาถีบจักรยานผมต้องอ้อมหัวแหลมชื่อแหลมทับแขก จึงต้องเพิ่มอีกหนึ่งกิโลเมตร พอขึ้นฝั่งบ้านน้ำเค็มต้องถีบจักรยานไปอีกประมาณสามกิโล จึงจะถึงตลาดบ้านบางม่วง จากบ้านบางม่วงถีบไปตลาดย่านยาวอีกเก้ากิโล จากตลาดย่านยาวถีบต่อไปอีกเจ็ดกิโลเมตร จึงจะถึงตลาดเก่าตะกัวป่า ผมไม่เหนื่อยเลยสักนิด แต่พอขากลับ ต้องถีบจักรยานต้านลม ยิ่งถ้าไปเจอตอนที่น้ำทะเลขึ้นสูงผมจะต้องถีบจักรยานไปบนทรายลม บางที่ต้องแบกจักรยานข้ามลำบาง กว่าจะไปถึงโรงเรียนบางวันเที่ยงหรือบ่าย ถึงโรงเรียน ช่วงต่อมาผมจึงซื้อจักรยานยนต์มือสอง มาใช้แทนจักรยานถีบ และคราวนี้ขับไปถึงกิ่งอำเภอคุระบุรีไม่ต้องนั่งรถสองแถวอีกต่อไป ที่บ้านปากเกาะอันอยู่ตรงข้ามกับฝั่งบ้านน้ำเค็ม เมื่อจะข้ามฟากแต่ละครั้งจะมีชาวบ้านช่วยกันยกจักรยานถีบหรือหามรถจักรยานยนต์ ของผมลงเรือหางยาวพาข้ามฟากให้ทุกครั้งโดยไม่เคยคิดเงิน ชาวบ้านต่างนับถือผมว่าเป็นครู แม้ว่าผมจะไม่เคยได้สอนลูกๆของเขาเลยก็ตามนั่นเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจยิ่งนัก วันหนึ่งน้ำลงจัดตอนเช้ามืด แต่ผมขับรถจักรยานยนต์จากตะกั่วป่ามาถึงบ้านน้ำเค็มเมื่อเวลาสิบนาฬิกา พอขึ้นจากเรือสู่บนเกาะปรากฏว่าน้ำขึ้นสูงท่วมหาด ผมต้องขับจักรยานยนต์บุกไปบนกอผักบุ้งทะเล และทรายลม บางที่ ขับบนชายหาดไม่ได้ต้องขับบุกขึ้นไปบนป่าสน เครื่องยนต์ทำงานหนักรถจักรยานยนต์เก่าเกิดอาการเครื่องรวนทันที พอหันกลับลงสู่ชายหาดก็ต้องคอยเล่น หยอกล้อกับคลื่น คือพอคลื่นหดตัวลงสู่ทะเลผมก็ขับรถไป พอคลื่นซัดขึ้นมาผมก็ขับหนีคลื่นขึ้นหาขอบขอบหาด ทำอยู่อย่างนี้จนไปถึงปากบาง ซึ่งอยู่ครึ่งทางที่จะไปโรงเรียนอันอยู่ใกล้กับบ้านโกเจียวลิมพานิช พ่อของกำนันสุจิต เจ้าของเกาะคอเขารีสอร์ทนั่นเอง วันนั้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ บ่ายสามโมงโรงเรียนเลิก น้ำในลำบางลึกเกือบเข่า และเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะยกรถจักรยานยนต์ขึ้นแบก แต่ผมเคยพบวิธีเมื่อต้องผ่านร่องน้ำแคบๆที่ลึกถึงแท่นเครื่อง คือรีบขับลุยน้ำไปให้เร็วที่สุด อย่าให้น้ำตันเข้าหัวเทียนหรือเข้าท่อไอเสีย ผมเคยทำแบบนั้นมาได้ผล แต่คราวนี้รถกลับติดหล่มทรายในลำบาง และล้มลงทันทีทั้งรถทั้งคน เมื่อผมพยายามยกรถ หล่มทรายกลับดูดล้อหลังของรถของผมไว้ และจมลงไปเรื่อยๆ ผสมกับคลื่นซัด ผมพยายามฉุดรถขึ้นแต่ฉุดขึ้นได้เพียงล้อหน้าล้อหลังจมลงไปเกือบครึ่งคัน ผมกำลังหมดหนทางและหมดหวังที่จะเอารถจักรยานยนต์ขึ้นจากหลุมในลำบาง ก็พอดีพี่ๆของเด็กชายสุดจิตสามคน รวมทั้งเด็กชายสุดจิตกลับมาจากโรงเรียนที่ไม่มีครูสอนเพราะผมยังไปไม่ถึงโรงเรียน พวกเขาเดินกลับมาบ้าน ตามชายหาด มาทันในเวลาที่ผมกำลังอยู่ในภาวะอันคับขันนั้นพอดี ทั้งสี่ช่วยกันดึงรถของผมขึ้นจากหลุมแต่เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดอีก เด็กทั้งสี่ต้องช่วยกันเข็นรถผมขึ้นไปเหนือหาด และผม ต้องไปนอนพักที่บ้านโกเจียวพ่อของเด็กชายสุดจิตหนึ่งคืน โกเจียวใช้ความรู้ที่เคยแก้เครื่องยนต์เรือ ช่วยแก้ไข จนทำให้รถจักรยานยนต์ของผมสตาร์ทเครื่องติดได้อีก และผมสามารถใช้ขับพาเด็กทั้งสี่นั่งซ้อนท้ายไปโรงเรียนในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น ระหว่างทางเครื่องยนต์ติดติดดับดับผมก็ได้อาศัยเด็กทั้งสี่ช่วยกันเข็นรถขึ้นจากหาด สู่เนินทรายลมอันสูงชัน ซึ่งผมหมดความสามารถที่จะพารถ ขึ้นไปบนเนินเหนือหาด นี่เล่าเรื่องเก่านะครับ ส่วนวันนี้กำนันสุขหรือนายสุดจิตลิ่มพานิช ได้ต้อนรับผมในฐานะครูเก่าของเขา เชิญเราเข้าไปนั่งในอาคารแผนกต้อนรับ สั่งพนักงานนำกาแฟโอวัลตินและขนมมาเลี้ยงมาเสิร์ฟ และนั่งเล่าความหลังให้ผมฟังว่า ผมมีบุญคุณกับเขาอย่างไรเช่นว่า เขาตัวเล็กมากเดินจากโรงเรียนกลับบ้านไม่ไหว ผมก็เอาจักรยานยนต์ขับรับส่งเขา ทำให้ผมนึกต่อไปว่า นี่ถ้าผมเป็นครูเร็วๆเช่น สอนเอาแต่เงินเดือนโหดร้ายต่อเด็กไม่มีอุดมการณ์ เวลาผ่านมาตั้งสี่สิบกว่าปี ศิษย์คนนี้ ยังจะจดจำรำลึกถึงผมจนมาถึงวันนี้อีกไหม กำนันสุขสั่งพนักงานจัดที่พัก เป็นเรือนหลังเดี่ยวชื่อออคิดดีลัก มีห้องติดกันสองห้อง หน้าห้องมีรั้ว ไม้โปร่งๆกั้น ส่วนแบ่งเป็นสองควากมีเก้าอี้ไม้ครึ่งนั่งครึ่งนอนสองตัว วางไว้ระหว่างโต๊ะกลม มีขาขาเดียว ตัวเรือนเป็นอิฐครึ่งไม้ประตูหน้าเป็นบานกระจกสองบาน ปิดเข้าชนกัน เสาระเบียงเป็นไม้จริงต้นใหญ่คดๆงอๆและยังมีเปลือกหุ้มเน้นศิลปะการตกแต่งปรับให้เข้ากับธรรมชาติ ตัวเรือนยกพื้นสูงขึ้นจากดินประมาณหนึ่งศอกเศษ มีบันไดปูนสามขั้น บนขั้นบันไดขั้นแรกมีโอ่งดินเผาใบเล็กๆใส่น้ำ และมีกระบวยทำด้วยกะลามะพร้าวขัดมัน วางไว้บนปากโอ่งสำหรับตัก สำหรับตักน้ำล้างขุ่นทรายออกจากเท้า เหมาะสำหรับคนชราหรือพ่อแม่ พาลูกเล็กๆครอบครัวมาพัก เรามากันสามคน จึงต้องแยกเป็นสองห้อง นักเขียนอพักกับสอในห้องด้านซ้าย ผมพักคนเดียวในห้องด้านขวา พื้นห้องด้านนอกเป็นหินขัดสีน้ำตาล ด้านในสีน้ำเงินเข้ม มีเตียงใหญ่นอนได้สองคน ปลายเตียงมีเครื่องรับโทรทัศน์และตู้เย็นแช่เครื่องดื่มไว้เต็มตู้ ติดกันเป็นประตูเปิดไปสู่ห้องน้ำ ตู้เสื้อผ้าอยู่ใกล้หัวเตียงด้านซ้าย ห้องน้ำกว้างและยาว เครื่องสุขภัณฑ์แต่ละชิ้นสะอาดและทันสมัย จนผมแทบไม่กล้าใช้ มีอ่างอาบน้ำ มีอุปกรณ์สำหรับใช้ในห้องน้ำครบครัน ที่ผมแทบจะไม่รู้ว่าอันไหนใช้สำหรับทำอะไร ต้องแกะภาษาอังกฤษอ่าน และในชีวิตผมไม่เคยได้พักในห้องของโรงแรมที่หรูหราขนาดนี้ ผมรู้สึกดีใจทั้งไม่สบายใจปนกัน เมื่อทราบว่า ปกติรีสอร์ทแห่งนี้ ไม่ต้อนรับคนไทย และห้องที่เราพัก ค่าที่พักคืนละ สองพันห้าร้อย บาท บ้านทุกหลังทุกห้องจึงไม่มีแขกที่เป็นคนไทยแม้แต่คนเดียว หลังจากเข้าที่พักอาบน้ำอาบท่าและแต่งตัวใหม่ ผมปิดไฟในห้องล็อกประตู ล็อกประตูห้อง แล้วเดินอ้อมมานั่งยังซีกเรือน ที่อกับสอพัก ตอนนั้นเป็นเวลาเกือบทุ่ม ผมรู้สึกหิวแต่ยังไม่กล้าที่จะเดินเข้าไป ในห้องอาหารของรีสอร์ท เพราะลังเลว่า จะเข้าไปสั่งอาหารกินกันแบบไหนดี กระทั่งอีกครู่หนึ่งต่อมา มีพนักงานของรีสอร์ทสองคน เดินมาบอกผมว่า กำนันให้มาบอกว่า ให้อาจารย์ไปกินอาหารที่โรงครัว อยากจะกินอะไรให้สั่งได้ตามใจชอบ ตอนนี้กำนันไปทำธุระที่ท่าเรือ ผมตอบว่า ครับ เดี๋ยวลุงจะไป แต่ตอนนี้ยังไม่หิว ซึ่งเป็นคำพูดที่โกหก และผมยังนั่งอยู่ตรงนั้นต่อไป เพื่อรอปรึกษาอและสอ ที่ลงไปเดินเล่นกันอยู่ที่ชายหาด เวลาประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง กำนันสุขกลับจากท่าเรือ ถามพนักงานว่า ผมไปกินข้าว ผมไปกินอาหารหรือยัง พนักงานคงจะตอบว่าไม่ กำนันจึงเดินมาหาผมและถามว่า อาจารย์ยังไม่เป็นกินข้าวอีกหรือ ประเดี๋ยวโรงครัวจะปิดนะ ผมมองไปที่โรงอาหารที่อยู่ห่างไปราวหกสิบเมตร เห็นพนักงานเดินกันวุ่น และเห็นแขกที่เป็นชาวต่างประเทศคลาคล่ำ อยู่ในโรงอาหาร และบนลานปูปูอิฐกว้างที่อยู่รอบๆโรงอาหาร ก็มีแขกเต็มทุกโต๊ะ ผมจึงแซงถามว่า โรงครัวปิดเวลาเท่าไหร่ลูก รอให้ฝรั่งบางตาลงหน่อยได้ไหม สี่ทุ่มครับอาจารย์ กำนันสุขตอบ ผมพูดต่อไปว่างั้นสองทุ่มค่อยไปกินก็แล้วกัน กำนันสุขจึงวิทยุไปที่โรงครัวถามแม่ครัวว่า ป้า ประเดี๋ยวอาจารย์ของผมจะไปกินข้าวเตรียมอะไรไว้ให้อาจารย์กินหรือยัง ตอนแรกไม่มีเสียงตอบรับ กำนันสุขหันมาพูดกับผมว่า ในครัวกำลังยุ่งจริงๆและครู่ใหญ่ต่อมาจึงมีเสียงตอบมาว่าเตรียมไว้พร้อมแล้วค่ะบอกให้อาจารย์มากินได้แล้วค่ะ ตั้งแต่หัวหน้าผู้จัดการถึงพนักงานของรีสอร์ททุกคนใช้วิทยุมือถือเป็นวิทยุสีแดงแบบพกพาขนาดกระทัดรัด ระหว่างที่กำนันสุขมานั่งคุยกับผม ผมได้โอกาสถามว่าที่ไม่อยากจะรับคนไทยเป็นเพราะอะไรหรือ คำตอบที่ผมพอประมวลได้มีดังต่อไปนี้ เขาบอกว่าหนึ่ง ฝรั่งมาพักเพื่ออยู่กับธรรมชาติ ฟังเสียงคลื่นลม ฝรั่งไม่ต้องการเสียงเพลงแต่แขกที่เป็นคนไทยมาพัก พอเมาแล้วชอบส่งเสียงเอะอะ ร้องรำทำเพลงเคาะถ้วยเคาะจาน แต่ฝรั่งรังเกียจพากันหนีไม่มาพักอีก สองแขกที่เป็นคนไทยนั่งดื่มนั่งกินตรงไหนทำสกปรกเลอะเทอะตรงนั้น แถมขว้างทิ้งไม่เลือกที่ ทำให้พนักงานไปตามเก็บลำบาก เช่นเอาเสื่อไปปูนั่งกินที่ชายหาดและร้องรำทำเพลงไปด้วย แล้วทิ้งกระดาษทิชชู่ก้างปลาก้นบุหรี่ไว้เกลื่อน พอให้พนักงานเอาถุงดำไปวางให้และบอกให้ทิ้งลงถุงกลับด่าพนักงานว่า พวกกูไม่มีหน้าที่มาเก็บขยะโว้ย สาม บางคนเป็นถึงข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ปวดฉี่ไม่ยอมไปห้องน้ำเที่ยวฉี่รดไว้ตามโคนต้นมะพร้าวต้นไม้ จนต้นไม้บางต้นตาย และทำให้รีสอร์ทเหม็นหึงไปทั่ว ส่วนฝรั่งไม่เคยทำ สี่ คนไทยชอบสั่งอาหารไปนั่งกินหน้าห้องพักหรือในห้องพัก กินแล้วทำหกเลอะเทอะไว้บนพื้นที่หน้าห้อง หรือแม้แต่ในห้อง ทำให้ต้องเสียเวลาทำความสะอาด มากกว่าที่ฝรั่งมาพัก กำนันพูดถึงตรงนี้ ทำให้ผมรู้สึกเสียวาบ เพราะอกับสอเอาเบียร์ในตู้เย็นออกมานั่งกินที่หน้าห้องพัก แถมยังทำหกเลอะเทอะไว้ที่บนพื้นหน้าห้อง กำนันสุขก็มองเห็นแต่เกรงใจผม จึงไม่กล้าพูด แถมกินเบียร์ในตู้เย็นในห้องพักของเขาเองไม่พอ ยังแอบไปขโมยมาจากห้องของผม ในระหว่างที่ผมเข้าห้องน้ำ เอามากินจนหมดตู้ ซึ่งผม ได้ต่อว่าต่อขานไปแล้ว ว่าทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมเพราะผมไม่ดื่มเบียร์ ในบางสภาวะในบางสภาวะที่ไม่สมควร เช่นการมาพักฟรีในโรงแรมของลูกศิษย์ซึ่งทันสมัยและราคาราคาแพงขนาดนี้ แต่สองคน ที่ทำให้ผมต้องใช้ชื่ออักษรย่อ เถียงผมว่า คนแก่แล้วก็คิดมากไหนๆเขาก็ให้การต้อนรับแสดงว่าเขาเต็มที่กับเรา ไม่มาขอไม่มาคิดเล็กคิดน้อยหรอก แต่ผมก็ไม่เห็นด้วย ผมพูดว่า ถึงเขาจะใจดีต้อนรับเราดีขนาดไหนเราก็ควรจะประหยัดให้เขาเท่าที่จะประหยัดได้ ผมเคยไปพักนอนที่โรงแรมทุกแห่งค่าห้องคืนละแปดร้อยถึงพันบาท ในห้องมีอ่างให้เปิดน้ำใส่ลงแช่ ผมไม่เคยเปิดเลยสักครั้ง เพราะผมคิดว่า น้ำในปัจจุบันหายาก ควรใช้อย่างประหยัด ผมจึงใช้วิธีลงไปยืนในอ่างแล้วเปิดฝักบัวรดตัว ยิ่งมาที่เกาะคอเขาผมรู้ดีว่า น้ำจืดหายาก ตอนที่ผมยังอยู่ที่เกาะคอเขาปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสอง ขุดบ่อลึกลงไปในทรายมีน้ำออกมาแต่พอใช้มากเกิน น้ำก็แห้ง น้ำในรีสอร์ทแม้แต่ในสระสีฟ้า ที่มีไว้ให้ฝรั่งลงอาบและว่ายเล่น จึงน่าจะเป็นน้ำที่ทางรีสอร์ทต้องใช้รถไปขนมาจากบนฝั่ง แต่เด็กสองคนที่มากับผมบอกว่า เขาเปิดน้ำใส่อ่างผสมน้ำร้อนเย็นได้ที่แล้วลงแช่อย่างสบาย การพานักเขียนหนุ่มสองคนมาเที่ยวในครั้งนี้ มันทำให้ผมรู้สึกเสียหน้าและอึดอัดมาก และผมเข็ดหลาบที่จะพาคนที่รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจมาเที่ยวแบบนี้อีก ยังมีข้อที่กำนันสุจิตเล่าและยังไม่จบ ผมขอเล่าต่อ เรื่องทำไมกำนันสุขไม่อยากรับแขกคนไทย เป็นข้อที่ห้า คนไทยไม่มีระเบียบ ห้าทุ่มเที่ยงคืนครัวปิดแล้ว ยังไปร้องสั่งอาหาร พอไม่ขายก็แสดงความไม่พอใจเอะอะทุบแก้วทุบขวด ต้องไปเรียกตำรวจมาจัดการ บางคนนอนตื่นสายกินไม่เป็นเวลา ทำให้จัดอาหารเช้าไล่ให้ลำบาก ขณะที่ฝรั่งนอนหัวค่ำตื่นเช้าและกินอาหารตรงเวลา ข้อหก เคยพาทั้งคนไทยและฝรั่งไปเที่ยวบนเกาะผ้า วงเล็บเกาะซึ่งอยู่ใกล้ๆรีสอร์ท ฝรั่งเก็บเปลือกหอยมาดูดูเล่นแล้วพอกลับก็พาไปโรยคืนไว้ที่ชายหาด แต่คนไทยไปเก็บเปลือกหอยสวยๆพากลับบ้าน ข้อที่เจ็ด มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่คนหนึ่ง มาพักที่รีสอร์ท แล้วไปใช้เครื่องโทรศัพท์ที่รีสอร์ท ใช้ติดต่อภายนอก มายืนพูดใช้เวลาพูดนานมาก และพูดติดต่อกันหลายครั้ง ทางพนักงานเกรงใจก็ได้แต่ยืนมอง จนข้าราชการคนนั้นวางหูแล้ว พนักงานก็เข้าจับตามองว่า ข้าราชการคนนั้นจะทำอะไร และโทรติดต่อถึงใคร จนครู่หนึ่ง ข้าราชการคนนั้นเดินลงไปที่ชายหาดของเกาะคอเขา ปรากฏว่าโทรถึงลูกน้องให้ไปหาผู้หญิงบริการจากบนฝั่งมาให้ โดยให้พาลงเรือหางยาว พามาขึ้นที่ชายหาดของรีสอร์ท พนักงานจึงไปบอกกำนันสุข กำนันไม่ยอมให้พาผู้หญิงขึ้นไปนอนบนบ้านพัก และขอร้องให้ไปหาความสุขกันที่อื่น เพราะรีสอร์ทแห่งนี้ผู้หญิงที่แขกจะพามาได้ มีแต่คู่สามีภรรยาเท่านั้น เห็นความมีธรรมะของกำนันสุขไหมครับ ว่าเขาต้องการจะทำรีสอร์ทเพื่อให้แขกผู้ไปพักได้ชื่นชมกับธรรมชาติ ไม่เอาคลับบาร์อาบอบนวดหรือคาราโอเกะ ไปไว้บนเกาะ และกำนันสุขยังเล่าว่า เมื่อแรกเปิดใหม่ๆทางรีสอร์ทเปิดประตูไว้ ให้คนภายนอกเดินเข้ามาเที่ยวชมชายหาด และสั่งอาหารกินได้ ปรากฏว่ามีวัยรุ่นนำรถจักรยานยนต์เข้ามาแล่นและบิดส่งเสียงดังรบกวนแขก นอกนั้นยังนำเปลือกขนมถุงพลาสติกขวดน้ำพลาสติกและขยะ นานาชนิดมาทิ้งไว้ที่ชายหาด ต้องให้พนักงานคอยตามเก็บไม่หวาดไม่ไหว สุดท้ายต้องปิดประตูให้ผ่านได้แต่เฉพาะแขกของโรงแรม หลังจากวันนั้น ทางรีสอร์ทจึงมีนโยบาย ไม่อยากต้อนรับคนไทย ข้อเสียของคนไทยอีกเรื่อง ที่ผมควรจะเล่าไว้ตรงนี้คือ นักเขียนชื่ออที่เดินทางไปกับผมนั้น ยังไม่มีนิสัยเสียเท่ากับนักเขียนชื่อสอ สอทำผมขายหน้ามาก ตอนที่กำนันสุข พาไปที่นั่งกินอาหาร ได้ใต้โต๊ะได้โต๊ะที่อยู่ด้านนอกสุดของร้านอาหาร ซึ่งอยู่ติดชายหาด เมื่อกำนันถามว่าจะกินอะไร ผมอยากสั่งอาหารแค่ อย่างสองอย่างเพราะผมชอบกินง่ายๆแบบไม่ยุ่งยาก ถ้าเป็นไปได้ผมอยากสั่งอาหารจานเดียวด้วยซ้ำแต่สอไม่ใช่คนแบบที่ผมคิด เขาถือโอกาสสั่งอาหารมาห้าหกอย่าง จนเต็มโต๊ะ และแถมเบียร์อีกหกขวด เขากินราวกับว่าเขาเป็นเศรษฐีมีเงินจ่ายค่าอาหารที่ไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท ซึ่งทำให้ผมรู้สึกขัดเคืองมาก แต่ก็พูดอะไรไม่ออก ก่อนแยก กับกำนันเพื่อไปนอนในห้องพัก กำนันสุขสั่งผมว่า พรุ่งนี้ตอนเช้า ผมต้องออกไปที่ท่าเรือ อาจารย์มาสั่งอาหารที่ในครัวรับประทานก่อนเดินทางได้เลยนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ไม่สมควรที่จะให้ทั้งสองคนนี้ สร้างความอับอายขายหน้าให้กับผมอีก ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นผมจึงรีบหิ้วกระเป๋าไปที่รถ โดยทั้งสองคนต้องเดินตามผมไปด้วย โดยไม่ได้ไปรับประทานอาหารมื้อเช้าที่รีสอร์ท ครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน แต่เรื่องนี้ยังมีต่อนะครับยังไม่จบยังมี อะไรที่ดีๆหรือเลวร้ายกว่านี้อีก เพราะผลมาจากที่ผมคบเด็กสร้างบ้าน ครับ ถ้าชอบโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ใน YouTube พันธ์ ชุมพร หรือ Facebook ไพบูลย์พันเมืองนะครับขอบคุณครับ